สวัสดีครับมาดูรอบเย็นอีกสักหนึ่งชุดนะครับ อองค์แรกนะครับเป็น สมเด็จ รุ่นแรกนะครับมหามงคลเก้ารอบ หลวงปู่แสนนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ มงคลเก้ารอบนะครับอันนี้ทันตัวนะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลังยัน เหรียญหล่อหลังยัน โค้ดอยู่ด้านบนนะเก้าแปดสองนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์คล้ายๆพระประธานนะครับตอกโค้ด สอเสือเนาะ มาพร้อมกล่องนะครับมาพร้อมกล่อง เอาไม่แพงนะพี่นะเอา คู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่แสนนะ คู่ละสามร้อยบาทคู่หนึ่งเนี่ยคือสององค์นะครับสามร้อยบาท รวมส่งให้ด้วยนะครับสามร้อยบาทรวมส่งให้ด้วย มีสองคู่ ทันตัวทันยุคหลวงปู่แสนนะครับ สมเด็จ ฉลองเรือนไทยปีห้าสาม หลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดำหายากนะครับ สมเด็จ ฉลองเรือนไทยปีห้าสามเนื้อดำหายากสุดๆนะครับ เจอเนื้อขาวเนื้ออะไรนะเนื้อดำนี่นับองค์ได้เลยนะครับ มีน้อยนะครับองค์นี้สภาพสวยนะ สมเด็จเนื้อดำ ห้าสามฉลองเรือนไทยนะครับ เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนานๆมาทีนะครับใครพี่ที่เก็บตามเก็บอยู่จะรู้นะครับว่าของเนี่ย มีไม่เยอะนะครับมีน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แรงครู บาทน้ำมนต์แรงครู เลขโค้ดสองสองแปดสามนะครับ บาทน้ำมนต์แรงครูใครที่สั่งไว้ผมจำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าของไม่ได้มีมาบ่อยนะครับก็ทักมาแล้วกันเนาะราคาเดิมนะครับ สองพันห้าร้อย บาทสองสองแปดสามพระสวยจมูกโด่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใครที่สั่งไว้ก็ ทักมาได้เลยเนาะผมไลน์มันน่าจะเลื่อนไปเยอะนะครับเพราะว่า วันๆก็ขายหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับจำไม่ได้แล้วนะถึงไหน แรงครูปีหกศูนย์รุ่นเดียวกันนะครับตอนนี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยาแดงนะครับ พระสวยจมูกโด่ง เนื้อนวะเลขโค้ด ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อืมเลขโค้ดอยู่ด้านหน้านะครับ อืม ในโค้ดสองหลักเดี๋ยวขออนุญาต ดู เลขโค้ดสามสิบแปดนะครับเลขโค้ดสามสิบแปด เลขโค้ดสามสิบแปด เนื้อนวะหน้ากากเงินยาแดงนะครับ สามพันห้าร้อย บาท สร้างน้อยแน่นอนนะครับแล้วก็ องค์นี้สภาพสวยหน้ากากเงินไม่มียุบเลยนะครับ สามพันห้าร้อย บาท เตาเฮงกับเฮงนะครับ ปีสามเก้านะครับหลวงปู่หลิวเนื้อนวะ โค้ดเก้านะครับโค้ดเก้า หลวงพ่อหลิวเฮงเฮงนะครับเต่าเฮงเฮงหลวงพ่อหลิวปีสามเก้า เนื้อนวะพร้อมกล่องสภาพพระผิวลุ้งเลยนะครับ เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เฮงเฮงเต่าเฮงเฮงเนื้อนวะนะครับหลวงปู่หลิว หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รูปถ่ายหลวงพ่อกวยปีหกหนึ่งนะครับ สองพัน สามร้อย บาทอ่ะเอา สองพันสามร้อย บาทรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังจีวรปีหกหนึ่งนะครับ รูปมาตรฐาน สเกลนะครับเฉียง สองพันสามร้อย บาทเอาไว้ๆนะ สองพันสามร้อย บาทรับประกันรูป สมบูรณ์ไม่กาวไม่ติดนะครับ โหนี่ผมจะบอกว่าผมเห็นทีแรกเห็นในรูปทีแรกนะครับ ไม่เท่าไหร่นะเห็นตัวจริงนี่ตกใจเลยนะครับสวยมากนะครับ พระลักษณ์หน้าทองนะพระลักษณ์หน้าทอง หลวงปู่กาหลงนะครับพระลักษณ์หน้าทองหลวงปู่กาหลง เนื้อทองแดงนะครับสวยมากนะ สวยมาก ดูด้านหลังนะโอ้โหยันเต็มเลยฮะ พระลักษณ์หน้าทอง หลวงปู่กาหลง เมตตามหาเสน่ห์แน่นอนนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม มาพร้อมใบ คาถาหรือเปล่าอ๋อนี่ มี บอก จำนวนการสร้าง พระลักษณ์ ตรงนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เอาไวๆเลยนะครับขอสัก หกร้อยบาทแล้วกันพระลักษณ์หน้าทองใหญ่ๆสวยๆเลยหกร้อยบาท งูเล็กหลวงพ่อเอียนะครับบล็อกสองขีด บริเวณนี้นะครับนิยม กระไหลทองยาแดงนะครับ สภาพสวย เขาบอกเจ้าของบอกซีลเดิมนะซีลเดิมได้มาซีลอย่างนี้เลยนะครับนี่ สภาพนี้นี่ถือว่าเก็บมาตั้งแต่ออกจากวัดหรือเปล่านะครับ ซีลเดิมๆเลย ลงยาแดง สวยอยู่ในซองไม่อยากแกะนะครับเดี๋ยวพระ มีตำหนินะครับเอาขาย สวยๆเดิมๆแบบนี้เอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เตากระไหลเงินนะครับ สนามแย้นะครับจังหวัดกาญกระไหลเงิน สนามแย้ รวยแล้ว ได้รวยอีกรวยแล้วรวยอีกนะครับรุ่นรวยแล้วรวยอีก กระไหลเงินสนามแย้กระไหลเก่านะครับ กรรมการด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะกระไหลเงินเนี่ย กระไหลเงินรวย แล้วรวยอีกนะครับออกวัดสนามแย้ เอา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรอบที่แล้วขายทองแดงไม่สวยไปขายไปแปดร้อยตรงนี้กระไหลเงินสวยๆเดิมๆเนี่ยขอสัก หนึ่งพัน นะพี่นะขอสัก หนึ่งพัน บาท หลวงพ่อเอีย ไทยเอ่อนครธนาคารหลวงไทยนะครับธนาคารหลวงไทยหลวงพ่อเอียสวยๆเลย ธนาคาร นครหลวงไทยจำกัดนะครับสร้างถวายปีสองศูนย์ ผิวออกลุ้งนิดๆนะครับ พระสวยคมชัดไม่ได้ใช้นะครับ หลวงพ่อเอียนี่ตัวหนังสือขยื่นด้วยนะพี่นะ มีมีครอบลุ้งตามซอกตามมุมนะครับ หลวงพ่อเอียขอสัก พันสองร้อย บาทแล้วกันนะ เอาไวๆขายส่วนแชมป์ๆเลย พันสองร้อย บาท หลวงพ่อเกษม ปีสองสาม สุสานไตรลักษณ์ลำปางรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษ หลวงพ่อเกษมรุ่นพิเศษขอแปดร้อยบาท ผิวลุ้งน้ำมันก๊าซ เหรียญหลวงพ่อโตวัดไก่จ้น อยุธยาปีสองหนึ่งนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก วัดไก่จ้นนะครับเหรียญหลวงพ่อโตวัดไก่จ้นหลวงปู่ทิมปลุกเสกขอสักเจ็ดร้อยบาทแล้วกัน สวยๆแชมป์ๆเหมือนกันเจ็ดร้อยบาท คู่นี้นะครับคู่นี้ยันคู่เนี่ยขอสัก แปดร้อยบาท องค์นี้เป็นคู่นี้เป็นปี ห้าหกอ่าองค์นี้เป็นปีห้าหกนะครับเลี่ยมเดิมจากวัดนะเลี่ยมใส ยันคู่เนี่ยขอสักแปดร้อยบาทแล้วกันขอสักแปดร้อยบาท ครึ่งองค์เนี่ยครึ่งองค์เขาขายกันพันกว่าผมเอาพันหนึ่งแล้วกันเนาะ ขอสักหนึ่งพันบาทนะขอไวๆหนึ่งพันบาท ครึ่งองค์เนี่ยขอสักหนึ่งพันบาท ยันคู่ขอสักแปดร้อยอ่ะสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์นะครับพี่เหมือนเดิมนะทักไลน์มันเหมือนเดิม ลูกค้าใหม่แอดมาได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับหรือค้นหาจากเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ